ครับสวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง ลักกี้ channel นี่เป็น การเบิกมันครับ นี่ก็เบิกแล้วแล้วครับ ก็เลยถ่ายมาให้ เพื่อนๆเบิ่ง ว่าเบิกแล้วมันเป็นจั่งใด เดี๋ยวสิพา เบิ่งรอบๆนะครับ เบิกแล้วมื้อหนึ่งครับ 10 ไร่ เบิกมื้อเดียวครับ ตะคอง ก็เหลือ หน่อยอยู่ครับ เดี๋ยวพา ย่างเข้าไปเบิ่งข้างในครับ นี่ก็ฝนตกครับ เบิกแล้วว่าจะ จากอย่าเสียหญ้า อยู่ตามคูนะครับ พวกที่มันเป็นมัน ที่เราบ่ได้ปลูกมันเกิดเอง เดี๋ยวจะเอาบัก จอบ ถากออกก่อนครับ จัก 3-4 มื้อ เดี๋ยวจะหาปุ๋ยมาใส่ ปุ๋ยผมว่าจะใส่ สูตร 10 ประมาณ 15 15 ครับ เดี๋ยวผมว่าจะผสมใส่เอง ซื้อแม่ปุ๋ยมาผสมใส่เอง มันราคาปุ๋ยมันแพง เดี๋ยวนี้ตกสอบละ1,000 กว่าบาท เกือบ 2,000 ก็มียูเรีย ปุ๋ยยูเรียก็สอบละ เกือบ 2,000 แต่สูตรสำเร็จเขาก็บ่ฮู้คือกันว่ามันหลายปานใด ยังบ่ได้ไปเข้าไปถามเบิ่งอยู่ครับ เดี๋ยวว่าจะเข้าไปถามเบิ่งแล้วก็ ซื้อแม่ปุ๋ยมาผสม เอาครับ คำนวณแล้วผสมเอามาเบิ่ง เดี๋ยวผมพาเบิ่งรอบๆครับ เบิกแล้ว ก็มีตัวบ่เกิดอยู่ครับ ขึ้นไปเทิง ขึ้นไปเทิง ดินก็แห้ง ฝนก็ตกครับเหมือนกัน ฝนริน ฝนรินมาใส่ หญ้าก็บ่หลายนะครับ หม่องนี้จนจะคิว <laughs> จนขาดครับหม่องนี้ มันแคบเลย ยกร่องแคบโพด รถเข้าแล้วมันเข้าบ่ได้ 10 ไร่ครับ มื้อนี้เบิกไป 10 ไร่ คนงานเสียหญ้าครับ ให้คนงานเสียหญ้า ครับ สำหรับคลิปต่อไปเดี๋ยวสิเอาวิธีผสมปุ๋ย ผสมปุ๋ยแล้วมาใส่ปุ๋ยกัน แล้วค่อยกบเข้ากัน เดี๋ยวจะทยอยเอาคลิปลงเรื่อยๆครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้การเฮ็ดคลิปต่อไปด้วยนะครับ